ใส่ไม่อย่างเงี้ยนอกจากเข้าสถานที่ราชการอ่ะ
บอกบอกเพื่อนๆกันนะคะใครมีรถ
ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่น ขออ่านภาษาไทยหน่อย เดี๋ยวอ่านภาษาไทยแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวภาษาไทยเดี๋ยวเดี๋ยวขออ่านก่อน เดี๋ยวขออนุญาตไปขึ้น ออกมาได้ไหมครับเดี๋ยวได้เดี๋ยวเก็บ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแจกนะครับ
ไปแล้ว แล้ว
ฮัลโหล สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องญี่ปุ่นข้างในนี้เหมือนกับดินแดนญี่ปุ่นในประเทศไทยใช่ไหมครับ เรามาสื่อสารถึง ประชาชนชาวญี่ปุ่นผู้เราชื่นชมชาวญี่ปุ่น ที่เป็นคนที่รักระเบียบวินัยเคารพกฎหมายใช่ไหมครับ เคยเห็นไหมครับนักการเมืองญี่ปุ่นเนี่ยเขามีความผิดแม้แต่นิดเดียวเขาทำไงครับเราอายจังเลยแต่นักการเมืองไทยเป็นอย่างนั้นไม่เคยมี ผิดแล้วก็บอกว่าไม่ผิดใช่ไหมครับ และตอนนี้ทักษิณชินวัตร คดีอะไรเอ่ย มันเอาตำแหน่งหน้าที่ นะครับ บอกอ้าวบอกว่าเซ็นชื่อให้เมียซื้อที่ดินผิดด้วยเหรอ เจ็ดร้อยล้านตอนนั้นเนี่ยราคากลางประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านได้อีกตั้งพันกว่าล้านนะ กฎหมายเขาถึงห้ามไว้ยังไงกฎว่ามาจากคนที่ใช้โทรศัพท์ เอ เอส ต่างหาก หักกำไรครั้งละสลึงเหลือแต่มันขี้เหนียวและเค็มชิบหายเลยไม่เคยออกจากกระเป๋า เงินบริจาคเอาหน้าใช่ไหมครับ เป็นเงินที่คดโกงมาจากคนไทยใช่ไหม คนญี่ปุ่นเขาทราบว่าเงินที่มาช่วยเหลือประเทศของเขาเนี่ยค่ากันขนาดไหน โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยเขาระเบิดเนี่ยนะครับเขายอมเปิดแอร์ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสซึ่งบ้านเรา ยี่สิบห้า เนี่ย ยี่สิบเจ็ด ถึงชาวญี่ปุ่นผู้รักความยุติธรรม ตอนนี้มีข่าวว่า รัฐบาลญี่ปุ่นอนุญาตให้ ไอ้ตอแหลไอ้ขี้จู้ไอ้หัวล้าน ไหนว่า พวกเราชาวไทยที่มีความรักชาติซึ่งอยากรู้จังเลยตรงนี้มีใครเป็นชาวญี่ปุ่นบ้าง ช่วยรับรองสนับสนุนคำพูดของผมหน่อย และการแก้ไขสัมปทานดาวเทียมเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทของตน ที่แอบซ่อนเข้าสู่รัฐไปเป็นของตน จนศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ได้พิพากษาให้จำคุกในคดีแรกเป็นเวลาสองปีใช่ไหมครับ คนญี่ปุ่นครับทักษิณเขาจะไม่ได้ไปเลคเชอร์เรื่องประชาธิปไตยของไทยหรอก เขาจะไปเลคเชอร์เรื่องเผด็จการรัฐซึ่งทักษิณชินวัตรก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาหนีคดีที่ศาลออกหมายไหมครับ หรือภาษาอังกฤษว่า puppet show รู้จักหรือเปล่า เอ็นญี่ปุ่นกัน รัฐบาลหุ่นเชิดนี้นำโดยใครครับนำโดยนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นน้องของล้านหุ้นใช่ไหมครับ แล้วศาลว่ายังไงและเธอก็ให้ที่ฉันซื้อมาสองล้านหุ้นค่ะ ทำเป็นตั๋วสัญญาแลกเงินค่ะ และเสร็จแล้วเอาการญี่ปุ่นในประเทศไทยเพื่อสื่อสารถึงชาวญี่ปุ่นผู้รักความยุติธรรม ให้ได้ทราบถึงความทักษิณชินวัตร
ดีไหมคะ มันจะกินประเทศไทยค่ะ
ซึ่งเป็นนักโทษหนีคดีได้กลับมารับโทษและการพิจารณาคดีในประเทศไทยใช่ไหมครับ
โอ้ยรู้ว่าคนเยอะอย่างนี้เอามานิดเดียวเอง
นอกจากนี้ พวกเราเรียกร้อง ไอคนนี้มันขี้ขลาดชิบหายเลย เอาแค่จะขึ้นโพเดียมหรือว่าใครจำคุกทักษิณ เพราะฉะนั้นทักษิณชินวัตรเป็นนักโทษหนีคุกจากเมืองไทยใช่ไหม ลงนามยินยอมให้จำเลยที่สอง ชื่ออะไรครับ พจมานว่าด้วยปปชมาตราร้อยหนึ่งวรรคสามและมาตราร้อยยี่สิบสองวรรคหนึ่งให้ลงโทษจำคุกสองปีส่วนความผิดอื่นคำขออื่นให้ยกฟ้องเนื่องจากจำเลยที่หนึ่งหลบหนีไม่ศาลเขาสั่งแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลงไปคุยกับสื่ออีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวสัก
พ่อแม่พี่น้อง จะสร้างทุกข์สลายสุขดีไหมครับ โอ้ยสุดยอดสุดยอดผู้หญิงคนนี้สุดยอดผมบอกผมเกลียดเลยยัง เอาเฉพาะปากนะ เอาตอนนี้มีทำอะไรมาอีกเยอะแยะ
ราชการแจ้งวัฒนะเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ วันนี้ให้รัฐมนตรีติดเว็บหมิ่น เพจหมิ่นสถาบันในเว็บไซต์ด้วยจาก
ขอให้แม่งตกตายทั้งลำเลยดีไหม ให้มันตกที่เพราะมันจะไปเขมรก่อนใช่ไหมพ่อแม่พี่น้อง มันไปทำไม มันบอกมันไปเยี่ยม
เราถอยหลังหน่อยว่ะถอยหลังหน่อยกว้างๆหน่อยกว้างๆหน่อย เดี๋ยวทีละข้างนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
หัว ตั้งเกียรติมานานนะครับแต่ถ้าอะไรที่ต้องทำก็กลับชื่นชมครับ
เป็น corruption case
รัฐมนตรีกิจ เวชมิน
ที่ about
เพชร
มีเงินเป็นแสนล้าน
rule that
เป็นหมื่น ล้าน
ทักษิณ to pay back
มันไม่ยอมเสียภาษีแต่พวกเรานั่ง
four point six thousand
แท็กซี่ก็เสีย
billion billion กฎหมาย และรักความถูกต้องยุติธรรมให้ทราบว่าทักษิณชินวัตรเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีจากเลือกตั้งที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย
และครอบครัว พูดเองนะผมพูดแค่ครอบครัวนะเดี๋ยวเราไปติดคุกพร้อมกันดีกว่า
ใช้อำนาจหน้าที่ทุจริตคดโกง
เอามีอะไรเพิ่มเติมครับ
ทั้งการซื้อขายที่ดินของรัฐ การแก้ไขสัมปทานดาวเทียม
ก็กราบขอบคุณพี่น้องและก็สื่อมวลชนด้วยความเคารพรัก
เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทของตนที่
และก็ สิ่งใดที่คลาดเคลื่อนก็กราบขออภัยมาณที่นี้ครับ
อ๋อจะมามีงานเยอะ แล้วเอาคิวลากลากก่อน แล้วดูที่มันจะประกัน